สวยวันนี้รู้จักไหม เอส ซี พี เกมและ Monster เอส ซี พี โอ้นี่นี่เราเข้าไปเล่นกันเลยรอช้า เฮ้ยเข้ามาเล่นแล้ว นี่สิต้องเรียกว่า เอ ส ซี พี ศูนย์ เก้า เออนี่ฉัน โอ้เข้ามาแล้ว นี่เราเข้ามาเล่นแล้วนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้ ลากได้สีเขียว โอ้โอ้ ตรงนี้ เออ มีมาเล่นแบบนี้นะ มามาเล่นเมียน ใส่ชุดก่อนเมื่อความเนียน อ่ะ เอ ซี พี ศูนย์สามห้า ศูนย์สามห้า โอ้ ดูสิ ว้าว ว้าวเอ้ยช่วยกัน เนี่ย เดี๋ยวไม่น่าเลย ทำไมมันต้องไม่นานเว้ย อ่ะในในห้องนี้กัน ห้องนี้มีอะไรวะ ไม่มีอะไร ไปดูที่อื่นกัน ทุกคนเราจะไม่เสียเวลา เอส ซี พี ศูนย์สามห้า อันตรายนะ อันตรายมาก ไม่ไม่อย่าเข้าใกล้ โอ้ตอนที่อัดคลิปนี่มันยังแหลกมากโอ้ โอ้โอ้อย่า อย่าเรามีปืนมีปืนนะจ๊ะมีปืนนะจ๊ะ อ่ะ ช่วยกูด้วย มึงเอาเชือกไปแล้วเนื้อเนี่ย นี่อ่านไม่นานหรอก โอ้ ไอ้คือนี้มันยากเลย อะไรอ่ะ ทำเลท่อ โอ้ มึงเอาไม่ได้มึงเข้าไม่ได้เย้กูได้แล้ว ทำไมพี่ชาย เร็วเร็วเข้าไปเข้าไป เข้าไปนี่นะสิ เข้าไปนี่นะสิ โอ้ที่นี่มันทำไม กูจะเป็นผีช่องเองแล้ว เออดี เออ เออมาแล้ว มาแล้วมาแล้วชิบหายแล้วมาแล้วชิบหายแล้วไปก่อนไปก่อนไปก่อน คนที่บอกว่าอย่าไม่กลัว ปิดตู้ ไอ้เหี้ย อันนี้ไหนวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยกูจะไป ไปแล้ว ว้าว
First step towards a safe work environment.
นี่ไว้ที่ไหนวะเนี่ย
S C P zero nine six.
อ้าวเพื่อนเดซีบีมันอยู่ตรงไหนนะเอาไม่เห็นหรอก โอเคไม่เห็นไม่สัตว์ มา ต้องมันจะไป เฮ้ยช่วยผมด้วยผมอยากกูอีก หยุดแม่มันเด็ดภูเขา ยีกาปรากีจ้า เอออะไรช่วยหน่อย มาตบวะเออเออเออโอเค แล้วมากิน มากิน ทำไมไม่รู้ก็มี เอออย่า แต่อีหนูน้อยอีหนูน้อยกูจะตัวเย่เร็ว ไม่ต้องห่วงครับกระสุนผมเหลือห้า ให้ครับกระสุนผม นะครับ กระสุนผมเหลือ แวว เออ อะไร แต่ชิป อุเลอุเล อุเลหุยอุเลหุยอุเลหุย ไปกันต่อ โอ้ยมืดขอส่องไฟฉายครับ
Attention. Doctor Maynard. Report to
อ้าวมุก
Administration's office immediately. All personnel report to
ลงเป้าหน่อยครับพี่พี่ฮะ อย่าแน่มันเป็น อะไรเนี่ย โอ้โหไปอะ น่าเบื่อ โอ้โอ้ใครมาพาหนูมาเนี่ย โอ้โห โหยับเยินไปหมดเลย โอ้โอ้โห คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย